ครึ่งแรกกุมภาพันธ์สำหรับชาวสิงห์นะคะมีดาวโคจรอยู่ตรงข้ามตัวตนหลายดวงนะคะและดาวเสาร์ก็โคจรย้ายชีวิตของชาวสิงห์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดขึ้นนะจากแนวโน้มดวงดาวเป็นเรื่องแปลกแต่จริงไปอัปเดตกันได้นะคะหากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ในช่วงครึ่งแรกกุมภาพันธ์นะคะมีดาวย้าย2รอบนะคะก็คือวันที่8เป็นดาวศุกร์นะคะเป็นดาวการงานของชาวสิงห์โคจรเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะอยู่ตรงกันข้ามกับตัวตนเรียกว่าดาวศุกร์เล็งลัคนานะคะ13 กุมภาก็เป็นคิวของดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์และดาวใหญ่ก็คือดาวเสาร์ย้ายด้วยนะดังนั้นเมื่อเขาย้ายเรียบร้อยนะคะชาวสิงห์จะมีดาวเล็งลัคนาถึง4ดวงนะคะและดาวเสาร์ก็โคจรเปลี่ยนภพเรือนไปอยู่ร่วมกับดาวพระเกตในภพเรือนมรณะชาวสิงห์นะคะถือว่าในเรื่องแรกนะมีดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพเรือนฝั่งตรงข้ามนะคะในรอบนี้ดาวอาทิตย์มีกำลังเป็นประนะคะประเป็นความบ่งบอกถึงความไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองช่วงนี้เนื่องด้วยดาวหลายดวงไปอยู่ในภพเรือนตรงข้ามนะคะชาวสิงห์จะมีลักษณะเรื่องของการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชิงการงานก็ได้เพราะดาวศุกร์ก็ย้ายมาเล็งด้วยนะคะชาวสิงห์มีการงานการติดต่อนะคะที่ค่อนข้างเยอะนะมีจังหวะการ เข้าสู่สังคมด้วยเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเรื่องการทำงานกลุ่มทีมหมู่คณะเข้ามามีบทบาทในระยะนี้บางครั้งมันหมายถึงงานเชิงสังคมก็ได้นะเช่นงานรวมตัวพี่ๆน้องๆนะคะงานกิจกรรมนะหรือบางอย่างก็ไปร่วมงานอบรมสัมมนาใดๆได้หมดอาจจะไม่ได้เชิงการได้เงินแต่เป็นช่วงที่เราเองจะต้องใช้ชีวิตในเชิงการร่วมกลุ่มร่วมทีมกับผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอถือว่านะคะดาวประจำตัวมีกำลังที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะในความหมายก็คือเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายกับการเข้าสังคมนะชีวิตอาจจะดูง่ายขึ้นก็ได้เพราะจะเป็นช่วงที่ดาวเชิงเสน่ห์นิยมนะคะก็เล็งลัคนาด้วยระยะนี้ก็เกิดเรื่องเสน่ห์นิยมอัธยาศัยไมตรีนะคะคนที่ทำงานบริการช่วงนี้จะมีคนนึกถึงเราบ่อยนะให้ไปแก้ไขปัญหาหรือว่าปรึกษาหารือนะคะเป็นช่วงที่ดาวกลุ่มเสน่หามันก็เล็งด้วยดังนั้นชาวสิงห์ระยะนี้จะมีลักษณะเรื่องของ คนมาชื่นชอบได้ไม่ว่าจะเป็นเชิงชอบผลงานนะคะบางครั้งก็หมายถึงการรีเทิร์นความรักนะสิ่งที่เคยเป็นปัญหาทางการคบหาระยะนี้อยู่ๆก็จะมีลักษณะเหมือนจะหันหน้าเข้าหากันได้มากขึ้นนะคะบางครั้งเป็นช่วงปรับความเข้าใจหรือว่าเรื่องราวที่เป็นการคบหามันมีลักษณะโอนอ่อนผ่อนตามมากขึ้นนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์จะเป็นลักษณะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นักเนื่องด้วยดาวคู่ดีๆมันก็มาเล็งลัคนาชาวสิงห์มีโชคลาภได้เนื่องจากดาวพุธก็คือดาวลาภผลนะคะแล้วก็เรื่องการเงินสัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งเขาเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันชาวสิงห์จึงมีเงินทองจากเรื่องของการทุ่มเทนะคะระยะนี้อยู่ดีๆก็มี ไฟในเรื่องการทำงานได้นะมีจังหวะเรื่องของการเจอสิ่งที่ชอบที่อยากทำนะหรือว่าไปหมกมุ่นทุ่มเทกับงานที่เป็นงานอดิเรกความสนใจฝึกฝนอะไรอยู่บางครั้งมันก็เป็นเชิงจิตใจหรือว่ามีจุดยึดเหนี่ยวไม่ว่าจะเป็นงานที่อยากทำนะคะใช้ชีวิตส่วนตัวกับการศึกษาค้นคว้าแบบลงลึกนอกจากนี้เป็นช่วงที่มีความสุขกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เราหลงไหลเพลิดเพลินนะหรือว่าก่อเกิดคนที่มีจริตตรงกันนะคะมีคู่คิดมีคนปรึกษาหรือว่าช่วงนี้มันมีความผ่อนคลายทางความสัมพันธ์บางอย่างซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรเลยก็ได้สำหรับในเรื่อง8ข้อต่อมานะคะดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะจุดนี้ถือเป็นเรื่องราวดีๆของชาวสิงห์เพราะว่าดาวเสาร์จากเดิมเนี่ยเขาเล็งลัคนาร่วมราหูนะเรียกว่าเป็น สภาวะดวงแตกนะคะดังนั้นเมื่อดาวเสาร์เขาย้ายนะแล้วอยู่นานด้วยดังนั้นชาวสิงห์จะมีความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องราวความเป็นอุปสรรคศัตรูนะคะไปอยู่ในภพเรือนที่ทำให้ดาวเสาร์มีความสงบลงดังนั้นชาวสิงห์บางท่านเนี่ยจะสังเกตนะหลังจาก13กุมภาพันธ์ไปนะคะอุปสรรคบางอย่างมันจะคลี่คลายนะคะเรื่องของศัตรูคู่แข่งมีลักษณะหลีกหนีหายไปนะหรือเราเข้าสังคมใหม่ๆก็เกิดเรื่องของความหวังทำให้เราเนี่ยเอาใจไปจดจ่อกับเรื่องอื่นเหมือนมีความตึงเครียดน้อยลงได้บางท่านเป็นความปลงในชีวิตเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะคะเมื่อไปตกมรณะก็คือเรามีมุมมองต่อปัญหาความยากลำบากเปลี่ยนไปนั่นเองบางท่านเกิดการปลงในชีวิตนะคะอยากจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงประเภทสันโดษปลีกวิเวกนะคะไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปทำอะไรที่มันเป็นเชิงสบายใจมากขึ้นเรียกว่าชีวิตไม่ยึดติดไม่ยึดเหนี่ยวกับอะไรที่เป็นความทุกข์มากเท่าที่ผ่านมาบางท่านเข้าสู่เรื่องของสุขภาพนะคะในเชิงกระบวนการรักษาที่จะนำไปสู่การหายดีนะหรือว่าการชำระสะสางบางอย่างเรียกว่าชีวิตของชาวสิงห์ก็จะ เกี่ยวข้องกับการจบลงจบวาระนะคะโดยเฉพาะปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะที่มีแนวโน้มจะคลี่คลายไปดาวพระเกตในภพเรือนมรณะนะคะกระตุ้นดาวเสาร์อีกทีดังนั้นมันจะมีเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นได้รอบตัวบางครั้งก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในแวดวงการงานนะคะเป็นได้กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานด้วยนะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยพื้นดวงไม่เหมือนกันบางท่านจะเปลี่ยนงานได้นะคะเกิดเหตุกระทันหันทางการงานภารกิจนะคะหรือแม้แต่การ เปลี่ยนแปลงชีวิตในเชิงชีวิตประจำวันได้เหมือนกันดังนั้นความปุบปับฉับพลันของแต่ละท่านนะย่อมแตกต่างกันไปดาวพระเกตในภพเรือนมรณะนะคะกระตุ้นเรื่องเดินทางไกลนะคะเรื่องการจบวาระจบสัญญาการเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางเลือกด้วยรวมไปถึงดาวพระเกตยังกระตุ้นเรื่องจิตสัมผัสนะคะสิ่งที่เป็นเชิงเจอพลังงานแปลกๆนะหรือว่าบางท่านไปค้างอ้างแรมที่แปลกๆก็ระวังเจอเรื่องราวหลอนๆได้นะเพราะว่าดาวพระเกตในภพเรือนนี้ก็ไปกระตุ้นเรื่องของสิ่งที่จับต้องไม่ได้และเช่นเดียวกันนะคะกระตุ้นในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือข้าวของเสียหายนะคะหรือแม้แต่การจ่ายเงินประเภท ต่อสัญญาต่ออายุนะหรือการซื้อประกันชีวิตนะรวมไปถึงดาวพระเกตในภพเรือนนี้ก็อาจจะทำให้ชาวสิงห์บางท่านได้รับมรดกเงินเก่าเงินเดิมเงินแปลกๆเงินต่างประเทศแบบปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของดาวอังคารนะคะระยะนี้ยังคงเป็นมหาอุดนะอยู่ในภพเรือนอริมีกำลังแรงเป็นถึงมหาอุดนะคะมีทั้งเรื่องราวเชิงบวกนะก็คือบางท่านเดินทางบ่อยก็ทำให้ห่างไกลบ้านช่องครอบครัวนะคะเป็นเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ทางการงานนะช่วงนี้ความเป็นอริของเขาก็คือท่าทีไม่ชัดเจนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวพึ่งไม่ค่อยได้บางครั้งมาจากเรื่องสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีทำให้เราต้องเป็นห่วงอะไรหรือบางท่านเจ้านายให้งานยากๆไม่ถนัดหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกี่ยวข้องมาจากผู้บริหารนะคะทำให้ชาวสิงห์ก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะเนื่องจากดาวอังคารอยู่ในภพเรือนอรินั่นเองมีภารกิจบ้านรถที่ดินสินทรัพย์ครอบครัวเยอะนะเนื่องจากเขามีกำลังสูงนะคะดังนั้นมันก็หมายถึงการมีรายจ่ายเชิงนี้ก็ได้หรือบางท่านดาวพระเกตกระตุ้นมรณะนะคะก็คืออยู่ๆข้าวของมันก็เสียหายนะซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือมีปัญหาสุขภาพครอบครัวเครือญาติก็ใช้จ่ายเงินกับเรื่องเหล่านี้สำหรับสิ่งที่ต้องระวังนะคะเป็นเรื่องราวที่แปลกว่ามันจะมีคนมาหาเรื่องได้เพราะว่าดาวพุธกับราหูโคจรมาสัมพันธ์กันนะเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูเล็งลัคนานะคะดังนั้นชาวสิงห์เนี่ยจะมีทั้งดาวดีๆแต่ก็ต้องระวังอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูพุธราหูนี้นะคะ อาทิเช่นมีคนมาหาเรื่องนะระยะนี้เป็นได้ที่อยู่ๆก็มาติฉินทางการงานนะมาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งเรารับไม่ได้นะคะบางครั้งก็เป็นคนที่จุกจิกจู้จี้นะคะปากไม่ค่อยดีเราไปเกี่ยวข้องทำให้เราอึดอัดนะหรือว่าได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งเหล่านี้เรื่องราวการถูกเลทเลื่อนทางการเงินนะคะเนื่องจากคู่นี้ก็ทำให้หลายสิ่งบางทีก็ล่าช้ารอคอยจากเรื่องเอกสารการเงินบางครั้งนัดจ่ายเงินก็เลื่อนๆไปหรือว่ารอคอยคำตอบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เพราะว่าดาวคู่นี้เป็นคู่ศัตรูที่อยู่ในภพเรือนคู่ค้าคู่สัญญาและคู่กรณีเป็นช่วงที่ชาวสิงห์ต้องหนักแน่นนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นประด้วยบางทีเราไปฟังคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะมีคนว่าร้ายต่างๆก็รู้สึกท้อแท้หมดไฟเบื่อเซ็งขึ้นมาซะงั้นนะถือว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องของดาวคู่ศัตรูที่โคจรมาก็ต้องมีความหนักแน่นนะคะอะไรที่ดีอยู่แล้วก็อย่าไปฟังเรื่องราวคนอื่นมาบั่นทอนจิตใจของเรานอกจากนี้นะคะอาจหมายถึงชาวสิงห์เองก็ต้องระวังคำพูดด้วยนะเพราะว่าดาวพุธกับราหูก็ทำให้บางทีเราก็สวนไวนะคะในเชิงคำพูดนะต่อล้อต่อเถียงหรือพูดจาบางอย่างที่ทำให้มันขัดลาภตัวเองก็ถือว่าต้องใช้ความอดทนวิจารณญาณในการที่จะเอ่ยอะไรออกไปด้วยสำหรับชาวสิงห์นะคะถือว่าช่วงครึ่งแรกกุมภาพันธ์นะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะว่าดาวพฤหัสตอนนี้มีสถานะที่ค่อนข้างอ่อนแอนะคะแล้วก็ผันผวนด้วยมันดีในส่วนที่อริมันก็จะผันผวนไม่แน่นอนดังนั้นชาวสิงห์อยู่ๆก็อาจจะมีเหตุโดดเด่นขึ้นมาเพราะว่าศัตรู แพ้ภัยไปนะคะเป็นได้กับสภาวะผ่อนคลายขึ้นนะคะแต่หากเราพูดถึงความเจริญก้าวหน้ามันก็อาจจะยังไม่เด่นชัดเช่นเดียวกันเพราะดาวพฤหัสเขาเป็นทั้งเรื่องมรณะและปุตตะนะคะอย่างไรก็ตามชาวสิงห์ที่มีปัญหาเยอะคู่แข่งมากระยะนี้ถือว่าก็เป็นช่วงปลอดโปร่งโล่งสบายนะเพราะว่าดาวพฤหัสอ่อนแรงปวกเปียกไปหมดกับเรื่องของศัตรูรวมไปถึงนะคะความหมายปุตตะคือบุตรหลานบริวารภาระเลี้ยงดูนะคะชาวสิงห์อาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้คนช่วยเหลือช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะเป็นอิทธิพลของความไม่แน่นอนวุ่นวายปัญหาบริวารนะคะลูกหลานอยู่ห่างไกลนะหรือแม้แต่มีภาระเกี่ยวข้องกับการส่งเสียเลี้ยงดูที่ยังคงต้องรับผิดชอบนะคะนอกจากนี้การริเริ่มสิ่งใหม่ถือว่าเริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะดาวพฤหัสจะมีกำลังแรงก็คือช่วงพฤษภาคมนั่นเองนะคะดาวเสาร์ย้ายหลบมุมนะคะส่งผลให้ชาวสิงห์อาจจะมีหลายสิ่งที่ผ่อนคลายดีขึ้นนะคะก็ขออวยพรให้ชาวสิงห์มีการจบลงของเรื่องราวเหนื่อยๆยากๆนะคะกลับเจอเรื่องราวดีๆความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นในเร็ววันกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ